ก็ Identity ที่เราทำอ่ะ มันไม่มีคำว่ายากหรือง่าย แต่สำหรับเราอ่ะมันคืออะไรที่แบบราบรื่นหรือไม่ราบรื่นมากกว่า อาจจะมีอย่างเช่นความคิดไม่ตรงกันกับผู้กำกับผู้กำกับอาจจะมองว่า ฝั่งนั้น อยากจะเก็บภาพตรงนี้เอาไว้ อยากเก็บ moment นี้เอาไว้ แต่สำหรับเราเราเห็นเวลากับโปรดิวเซอร์แล้วว่า ชิบหายแล้ว แม่งใกล้หมดวันแล้วอ่ะหรือไม่พอกับเหมือน หรือว่าเวลามันไม่สามารถไปทบกับซีนหลังๆได้ เราก็ต้องแบบการเร่งขึ้นมา สิ่งที่เราเจอก็คือบทแม่งเปลี่ยน บทเปลี่ยนบางอย่าง พอบทเปลี่ยนปุ๊บเราก็ต้องไปแก้ breakdown breakdown เปลี่ยนเราต้องแก้เส้นใหม่ ซึ่งไอ้พวกนี้มันดูเหมือนง่ายนะ แต่มันใช้เวลาในการทำเยอะก็เยอะจริง ๆ คือ AD อ่ะ มันคือการแก้ปัญหาก่อนถ่าย สิ่งที่เจอการเตรียมงานการเตรียม prop การถ่าย แต่พอมันเป็น editor ปุ๊บอ่ะ มันเหมือนกับเรามานั่ง ทำตามสคริปต์ก่อน แล้วเราก็มานั่งแก้ว่า ปัญหาอยู่ไหนวะ เราอยากให้เป็นยังไง director อยากให้เป็นยังไงเราก็ต้องมานั่งแก้ ตอนแรกอะเราตัด ตามสคริปต์ก่อนตามที่ผู้กำกับให้มา เพราะว่า หนึ่งอะเราต้องตามผู้กำกับก่อน เพราะเขาเป็นคนมี mindset ของเขา แล้วเราอะทำหน้าที่โพสก็คือเรายังไงอะ draft แรกเราต้องตามสคริปต์ก่อน แล้วอยากเสริมอะไรอยากลบอะไร อันนั้นค่อยเป็น draft 2 draft 3 หนังเรื่อง Identity มันจะมีคอนเซปต์สิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจรู้แล้ว แต่แค่สำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจเรื่องของกฎกระบวนกฎหมาย กับสิ่งที่เจอเรื่องเกี่ยวกับบัตรประชาชน ก็สามารถมาดูได้ก็ฝากหนังเรื่อง Identity ด้วยนะครับ